Great Goody Fitness มีอะไรดี ไปดูกัน
ตั้งอยู่ที่หน้า Pridi 14 บรรยากาศดี ฟิตเนสกลิ่นหอมสดชื่น
มีทั้งหมด 4 ชั้น 2 ห้องน้ำ 4 ห้องนอน
ห้องนอนไม่มีนะ เครื่องเล่นล้ำสมัย แต่ทำไมไม่คุ้นเลย
อ๋อ เพราะนำเข้าจากยุโรป
ดัมเบลลูกใหญ่ แต่แนะนำให้เล่นลูกเล็ก machine เล่นได้หลายรูปแบบ แบบไหนบ้างดูเอาเอง ลื่นปึ๊ด
เครื่องเดียวเล่นได้ทุกส่วน
ส่วนนี้กล้ามเนื้อหลัง และนี่กล้ามเนื้อไหล่
ต่อด้วยอก และจบด้วยขา เล่นที่ขา แต่ทำไมตึงที่หน้า ที่นี่ดีเพราะมีคนช่วย save
ได้โปรดอย่ามองตา ขอเธอนั้นอย่า
ที่นี่ดี Great Goody Fitness
Let's get it. Hop off a 16 passenger. This a G5, no, this not a Challenger. Big one. I keep some members with me in the freaks. Get coat seats, they some cannibals. Eaters. They like to get geek. Drink a whole bottle.